สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ken หนึ่งแปดสี่สอง อาร์ วันนี้ผมก็มาหนึ่งหนึ่งกับ เอ่อช่อง เทเลปันนะครับ ก็นี่ก็คือ ใครจะ add มาก็ add มานะ อ่ะ นี่ ยู ไอ ดี ผมก็ประมาณหกเก้าหกอันนี้อันนั้น โอเค อ่าได้ได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชวนพี่นายมาเอง อ่านายชวนมาเลยก็ได้ พีซีสก้าหยุดนะ อย่ากวนส้นเท้านะ โอเคทุกคนก็รอเพื่อนผมก่อน เอ้า รอผมแป๊บนะ ก็นี่ก็คือแบบสร้างห้องไอ้ที่แบบเกาะในฝันเนี่ยคือผมเพิ่งรู้นะว่า อันนี้ก็คือบอกค่ะว่าคนที่ไม่รู้ก็คือว่ามันต้องสร้างในเอ่อ มันต้องสร้างในแค่ ใน Free Fire แล้วพอสร้างในเออมันไม่ได้สร้างห้องนะ สร้างแค่แบบ เออสร้าง map แล้วก็มาเล่นในนี้ เร็วสิ
เก้าหก เก้าหกเก้าสอง
เราชวนพี่นายมาละ สำหรับ พี ซี โยยออกเข้ามาละ ก็คือแบบ ก็ตึงใช้ได้นะ แต่ก็แบบไม่มากอะครับนอนนอน ก็ถึงว่าตึงอยู่เดี๋ยวมินิเวอร์มาพรุ่งนี้ ไม่ก็วันนี้เลยวันนี้เลย อาจจะลงดึกนิดหนึ่งวันนี้ลงไป วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองโอ้ยเริ่มเลยเหรอวะโอเคโอเค มา ก็ เข้าสู่เกมแล้ว ก็ถึงว่ารอบนี้ก็มาแบบ ตึงอะครับนนนน โอเคเพื่อนผมก็ มาสร้างมาแล้ว คลิปนี้แบบปกติก็คือแบบไม่พูดเยอะเพราะว่าเจอสองหนึ่งรอบนี้มาหนึ่งหนึ่ง ไม่ตึงเลย
เพราะว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งตึงมากผมเลย
เฮ้ยเวน ไอวอลลูกเดียวลืมปรับอีก อ่ะทุกคนก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ อุ้ยเอาวะเอาวะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไอเปอร์เซ็นต์ ปันปัน โอเคก็เพื่อนผมลืมปรับก็ต้อง เล่นมันแบบนี้ไปแหละ ชื่อ เออแบบโอเคก็
เอ๊ะเอ๊ะลืมปรับนะจะได้
โอ้โหกดตั้งได้ลูกเดียวสวยเลย
งงเลยงงเลย ไม่ได้ปรับนะ ไม่จำกัด เล่นกระสุนจำกัด แล้วเราก็ตอบเออกดไปว่าใช่
นั่งเลงลูกยิง รอเพื่อนผมมาหัวตี้
First blood.
รอไอ้วอเยอะด้วย
ก็คลิปนี้จะแบบสั้นนิดนึงนะครับ ก็
ช่วยด้วย
เพื่อนผมปัดผิดเรียบร้อย ปั๊บแล้วก็ประมาณนี้
เอ็มจบไวมาก
เออใช่เกมจบโคตรไวอ่ะ
ถ้าไม่มีไอ้วออ่ะไอ้วอ
ไม่คือถ้ามีไอวอลทุกคนก็เห็นแหละ
ขอตั้งห้องก่อนเออ
สกิลลิงช่วยชีวิต โอ้โห ไม่ติดหัวสักทีเลย เนี่ยแหละ
First blood.
ก็หัวแตกอะครับนอนนอน
ไม่ให้ไอ้วอนายหรอก
ก็พอดีโหดไปอะครับนอนนอน ชึบชึบ โอเค วิธีทำให้ไอวอลเยอะก็ต้องนี่เลย
เฮ้ยเราปรับไปแล้วนะ
เออ เล่นแบบนี้มันก็เหมือนแบบ
ใหม่ได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละ มันก็เล่น ชิวๆ ไม่เป็นไรเรามีบัตรตั้งห้องอยู่สามใบ
เอาไง
ก็เล่นแบบนี้ไปนั่นแหละ เออ
แล้วจะเป็นอะไรอ่ะ ตั้งไอ้วอลไม่ติด
First blood.
โอ้โห
ผมจะเล่นเป็นสองควงคู่เลย แล้วก็ไอวอลวิธีทำให้ไอวอลเยอะก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้คือ ถ้ามีอยู่สามใบทิ้งไป เอ้ยสามลูกทิ้งไปมันจะซื้อได้สองลูกอะ แล้วก็เก็บของเดิมมา มันจะได้แปด คือสี่วิสี่ปกติระวังก็ต้องระวังโดนเกียร์น่ะ อันนี้มาหนึ่งหนึ่งก็มีแปดลูกแล้วสุดยอด ถ้าแพ้เกมนี้ซวยเลย เจ็บวะ
เลยก็
First blood.
เอ้ยได้อัดตัว
เอาโอเคโอเคไม่อัดก็ได้ไม่อัดตัวก็ได้ให้ยิงแต่หัวในอัดตัวได้ อุ้ยเชี่ย
เล่นปืนกลได้ไหม
ปืนกลก็ได้โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นปืนที่ไม่กล สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ เฮ้ยจะเก็บเพื่อ เดี๋ยวไม่ทันหรอกเจ้าบ้า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ก็มาดิครับอุ้ยเจ็บว่ะยังเจ็บเลย อุ้ยอุ้ย เกือบแตกเลย
พอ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  เอ้ยทำไมลุกไม่ขึ้น
มาแอบในดงควันคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบ โป้ง
First blood.
แตก ปึงปึงอ่ะอ่าคลิปนี้ก็เป็น
ดีเกิดดี
อ่าไม่ต้องใช้ Desert โอเคก็ได้ ให้เราเล่นปืนกลปะล่ะ
ปืนกลก็
สกาอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยว
ให้เราเล่นปืนแล้วพูดมาเลยอะ
เอ่อปืน
เร็วๆมันจะจบแล้วอะไรนะ
ต้องควร
จองควงเราเล่นคู่ละเราไม่เล่น Desert ก็ได้ จู จู โอ้ตัวแตกเลย หมดตี
First blood.
นี่อะไร
<laughs> โคตรเด็ด ไม่ใช่ตี no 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 ตี no ตี คือผมก็แบบ ไม่ได้ทำไฮไลท์แล้วอะเดี๋ยวเนี้ย เดี๋ยวเราเล่น snipe ให้เอาไหม
เอ้
snipe ชาร์จอะ
ย
เอาไหม
โอ้ยเอ้ยไม่เอาเอาสไนชาร์จเหรอไม่เอาแรง
เออ โอ้ยหกหนึ่งชิวๆอะครับนอนนอนก็แบบเออมีตังค์เยอะอ่ะอ่าฮะ จ้า ว้าว โอ้ยโอ้ย
First blood.
โอเคทุกคนเกมนี้เพื่อนผมเขาก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อย
แล้วเราก็รวยไอ้ผมมานั่งรวยรวยไอ้ว
เกมนี้ให้เราเป็นเออเกมนี้ให้เราเล่นปืนแหละ เกมนี้เดี๋ยวเราเล่น เอ็ม ห้าร้อย ให้ละกันนะแต่นายต้องถอดหมวกนะ
ไม่เอาไป
โอ้โห เราเล่น เอ็ม ห้าร้อย แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงหัวสองที
ไอ้บอล จัดไปเลยเลยกัน จัดมาเลย
มา เอ็ม ห้าร้อย มาละ
เนี่ยเหรอ
แพ้เกมนี้ไม่เป็นไร
ทำไมทำไมมันขยับหน้าทำไมมันขยับให้มันเล็กไม่ได้ อุ้ยอุ้ย
ว้าวโอเค ก็มาในเกมนี้คือแบบเพื่อนผมรวยไอวอลโคตรๆอ่ะ ถ้าเกมนี้เราแพ้เราจะจบคลิปละ เจ็บนะนั่นเจ็บนะ เจ็บนะแบบนั้นอ่ะ
ทำไมมันมันมัน
หมดตีเป็นไงเป็นไง
First blood.
ใครบอกว่าจัดฉากอันนี้ไม่ได้จัดนะคะก็ คลิปนี้ก็ชนะนะครับไปละ
ฉากอ่ะโอ้จัดฉากจัดฉาก
ฮ่าฮ่าอย่าจากกันตา
จัดฉากนะผมพยายามจะให้ชนะนะไอ้จะพยายามให้ เพื่อนผมชนะนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ
สุดยอด โอเคก็เกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนผมก็